ยังก่อนเอง
เปิดเข้าไปมันขึ้นมาปอบสวีเดนกินอีกแล้วปอบสวีเดนมา
โอ้ยังไม่ถึงเวลาเข้างานกินกาแฟก่อน
ไม่เอา
บาเซต
Jag
ทำงาน โอ้ดีใจจังเลยอ่ะ อ๋อ Jag är glad att jag hört att vi upp vi stäng into söndag söndag öppna måndag โอ้ ดีใจ <laughs> ดีใจวันไข่ วันไข่ วันมื้อสวีเดนกินไข่ กินไข่เสร็จมันก็จะเข้าหน้าซัมเมอร์ไงคะ ดีใจบอกกับอเล็กซานดราวันนึงอีฉันดีใจที่ได้ยินว่าปิดฮอดวันอาทิตย์วันอาทิตย์นี่ปิด ศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดสามวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร ข่อยหยุดห้ามื้อโอ้ยหกมื้อวันพุธพฤหัส ข่อยจังมาเฮ็ดงานอีกเที่ยหนึ่งอาทิตย์นี้หยุด ไปเที่ยวกัน <laughs> ไปเที่ยวกับผัวสิได้ไปบุบุพี่น้องลูกน้องหนูนะ บ่มีผู้ใดเอา
Who are you speaking to? Oh!
Kom, bara titta.
<laughs> Ja.
Hallå, säg hej hej.
Hej hej.
อเล็กซานดรา sleep mask ที่ดีใช่ไหมอืมดีดีมากๆน้องน้องอเล็กซานดราใช้
ดีมาก
sleep mask ยายนี่
ๆสวยไหม
อืม สวยนะนางชอบ สิเฮ็ดงานแล้วจ้ะอีกยี่สิบนาทีเข้างานแล้ว อีกยี่สิบนาทีเข้างานขึ้นมองเฮ็ดงานพุ่นละพี่น้องอีกยี่สิบนาทีเข้างานแล้วไปแล้วจ้า <laughs>